สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวเข่งเนาะ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันหนึ่งมื้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
น้องปานี้ให้บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง
มื้อนี้เนาะเฮาก็สิไป เซโนเนาะพี่น้องพาน้องปราณีเพิ่นไปเบิ่งพิณ YouTube อะไรพี่น้อง จนขาดโรงเรียนไปเลยเด้อมื้อนี้ฮะ
เพราะว่าน้องปานี้ก็แบบซักเข็มซักยาแล้วก็แบบฉีดวัคซีนแล้วก็แบบ
เข็มจักยา
<laughs> เจ็บแขนพี่น้องแล้วก็เป็นไข้เลยแล้วก็แบบบ่ได้อะไรเลยบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อถ้าไปที่แบบติดตามจากช่องเอ้ยเข่งล้าแล้วก็มาติดตามช่องน้องปานีอีกเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆก็
ฝนก็หากะเซาตกนี่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนาะบ่ายสองบ่
แม่น
บ่ายสองเลยว่าสิไปตั้งแต่8 โมงพู้นพี่น้อง แต่ว่าฝนตกแรงแฮงเนาะบัดแฮงบัดค่อยเลยพี่น้องแบบว่าลิ้นๆแหละเนาะบางทีก็ได้บางทีก็แฮงคือกันพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าไปรษณีย์นี่เพิ่นเปิดหรือยังเนาะไปรษณีย์อยู่เมืองอุทุมพรหรือว่าเซโนเนาะพี่น้องพาน้องเพิ่นไปเบิ่งเนาะเพราะว่าก็ได้ขอไปดนเติบเลยพี่น้อง
เจโน
แต่ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวเนาะอยู่บ้าน โนนยางพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเฮาสั่ง <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเฮาสั่งอิหยังมากินพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็สิเป็นภายในห้านเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่ บ้านโนนยางเนาะ ห้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยก็แบบว่า อากาศดีเนาะห้านแบบน้อยๆเนาะเพิ่นหาก็เปิดนี่แหละพี่น้องนี่ อยู่บ้านโนนยางเมืองอุทุมพรเนาะ นี่ตอนนี้เพิ่นก็มาเสิร์ฟแล้วนี่ที่ห้านเพิ่นพี่น้อง ทางหลังห้านเพิ่นก็สิเป็นอันน้ำเนาะ บ่อนเพิ่นขายน้ำนั่นแหละพี่น้อง อันน้ำอันนี้เพิ่นก็เข้าไปส่งอยู่บ้านเซาเข่งอยู่เนาะเพิ่นใส่ตุกเข้าไปส่งเนาะ ใครอยากเอาก็เอานำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเที่ยวอยู่ห้วยยางดูอยู่เนาะ นี่ก็สิเป็นภายในห้านเพิ่นเนาะมาเบิ่งมาชมนำกัน หน้าห้านเพิ่นสิเป็นจั่งใด ครั้งแรกเนาะที่เฮาแวะมากินพี่น้อง ปกติก็บ่ได้แวะเนาะ นี่ อาหารตามสั่งลาวไทยเนาะไทยลาวอะนะ <laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะ บ้านโนนยางจ้าห้านเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะเฮาก็ไปกินกันเลยบัดนี้พี่น้อง เพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ บรรยากาศบัดนี้โอ้โตมืดครึ้มขนาดเนาะจักว่าฝนสิตกห่ำอีกบ่จ๊ะ แซ่บบ่อีหล่า
แล้ว พี่น้อง
<laughs> นี่ มากินกันเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
อันนี้หมูกรอบ
บ่ผัดกะเพราหมูสับ
อันนี้หมูแต่หมูครับ
<laughs> เสียงรถก็สิดังๆในเด้อพี่น้อง เพราะว่าแคมทางเนาะ
แคมทาง ห้ามเปิดแคมทางครับ
มันอยากสะท้อนแสง ว้าว ว้ายเหี้ย <laughs> เสียดาย
แค่นี้ ไปกินข้าวเช้า
กะเพราไข่ดาว ของโปรดเลย
เอ้ยกินเองเป็นสิ
หึ
เอ้ยกินเอง
เป็นเหรอ มันจะมีเครื่องวะ
มากะอา ดีใช้งานไปส่งมึงได้ฮอดแล้วบ่
เรียบร้อย
ว่าสิไปแต่เช้านี่ฝนก็ตกซ้ำ
ดีมันเป็นใจพี่น้อง
โดนสิตกอีกบ่จ๊ะ
ว่าที่ แคบแฮง
บ่มีค่าตั้งกล้องเนาะเราตั้งเอาสิเด้อพี่น้อง หิวแฮงบ่
ทั้งพี่เบิดแล้วไข่พี่น้อง
ระวังแทนเด้อ ไม่อยากเห็นปานใดเนาะ อืมแสง กินข้าวนอกบ้านเนาะ ถ้ามีเรื่องสิกินเพอ
ไปมาแบบเดี๋ยวจะว่าให้เปิดใหม่พี่น้อง
โอ้ เพอกินดูแล้วบ่
ไปเปิดใหม่ แม่ไม่เคยกิน
อยู่แคมทางแฮงเนาะเสียงรถก็เลยดัง คำใหญ่ๆเลย <laughs> ล้างมือกับหน้า
ทั้งแซ่บทั้งหอมแฮงพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้ากับบ่ายสอง
แต่ว่าสิไปเสียเที่ยวเนาะ คันไปรษณีย์บ่เปิดก็แล้ว มาพี่น้องเอ้ย
มาเชียวๆเนาะ ก็ขาดโรงเรียนฟรีๆแต่ก็อยากหรอกพี่น้อง เพราะว่าฝนตก เพิ่นก็
เข้ามาเบิดแล้ว
เข้ามาก็บ่ค่อยหลายคนก็หลั่งมาเบิดเลยพี่น้อง
มันนี้บ่ได้มีเรียนติ
อืม
เรียนตอนเช้าเนาะ
โอ้โห คือไอ้ใหญ่นะจ้วงรถน้ำมาถูกหน้าจอโทรศัพท์มา
ไม่ใช่
มากินนี่
บ่
อืม
ฮอดพี่น่ะ
อืม ทำบ่เบิดแล้วเขา
กินตัวอาหาร
อืม
ตอนกินไม่ได้ว่าหยังหลายเนาะ
แม่น อ่ะ อาหารหยัดเข้าปากแล้วก็เงียบเลยพี่น้องกับน้องปานีได้ <laughs> แซ่บแท้เนาะ อืม
จะคู่อันนี้
บ่กู แต่บ่คู่บ่ได้เพราะน้องปานีมีสีขาวหลาย อันสีดำ ลูกเอ็นความ จะเศร้า ไม่มีเงินใช้
สีดำและงามสุด มันเปื้อนอย่างบ่เห็นบ่
แน่ น้องเอ้ย อืมเอ้ยนุ่มไปขายตลาดแรง
แม่นนะ
อืม
บ่แม่นเลาะขายนำบ้านคนนะ
บอก เบิ่งก็ฮู้
จังว่ามันเลาะขายตลาดแลงนะอัน นำบ้านคนน่ะ
อืม
มันอยู่ เอิ้นเพิ่นแหวไปแหวถามมันเลย มาแต่ไปรษณีย์ยังวะ
อืม อิ่มคักพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเงิน อืม เพราะว่าในนี่ก็แบบทางเป็นคุมแฮงเนาะ
มันจะคุม ตำก็มีนะพี่น้องเอ้ยขายตำนำเนาะ
บอกก็จะแม่นฟอง
ผู้บ่าวขายทานเยอะ
<laughs> ผ่านมาฮอดแล้ว
เพิ่นถิ่มกระแจรถใช่ไหมบ่ ไปเอามาแต่รถนะ คือสิแม่นบ่เห็นนะ <laughs> แล้ว คือสิอยากแฮง
เบิด
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ลืมเอิ้น <laughs> ฮะ เออ เห็นแล้ว อยู่ทงตัวเอง ข้าวทางใดก็ออกฮวงเบิดแล้วมัน เจ้านั้นได้เกี่ยวข้าวแล้ว คำสุดท้าย เก่งบ่ กินน้ำก่อน อิ่มหลายพี่น้อง ตอนนี้ก็สิจ่ายเงินไปเลยเนาะ ลืมบอกราคาเนาะ ราคา 15,000 เนาะพี่น้อง ผัดกะเพรากะ 15,000 ใส่ไข่ดาว พอดีเป็น 18 เนาะ มาจ่ายเงินกันเลยพี่น้อง 18,000 กีบ
เจ๊จ่ายตังค์
จ่ายเงินเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กินแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ได้จ่ายเงินแล้วเนาะ เหลือเงินส่ำนี้ อยู่ฮ้านเพิ่นก็โต๊ะมีโต๊ะเดียวเนาะพี่น้องนี่ บ่ได้ใหญ่ดอกเนาะ แต่ว่าเดิ่นกว้างๆ เนาะ
มีบ่อนโฮงน้ำอีกพี่น้อง
โฮงน้ำบ่เนี่ย <laughs> อยู่บ้านโนนยางเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศดี มื้อนี้บ่แดดเนาะ ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ สบายดี